สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้จะสอนท่าออกกำลังกายที่ทำได้ที่บ้านนะครับที่จะบริหารกล้ามเนื้อขาครับก่อนที่จะดูท่าออกกำลังกายต่างๆนะครับขอแนะนำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้อาหารเสริมแล้วก็เครื่องออกกำลังกายเครื่องเล่น Fitness นะครับสำหรับใครที่ช่วงนี้อยากจะออกกำลังกายที่บ้านนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม ครับ ถ้าผมยืนแปลกๆนะครับผมกำลังขยับร่างกายเพราะว่ากำลังโดนยุงกัดนะครับมันไม่ได้เป็นการวอร์มร่างกายครับโอเคทีนี้อยากจะพูดถึงการออกกำลังกายที่บ้านนะครับว่าหลายๆคนทำวิดีโอว่าเจ็ดนาทีเนี่ยฟิตมากๆหรือว่า four minute workout eight minute workout ที่คุณทำได้ที่บ้านนะครับบอกได้เลยครับว่าเนี่ยใครที่ออกกำลังกายเป็นเวลาเจ็ดนาทีหรือแปดนาทีนะครับอย่าได้หวังว่าจะได้ผลดีๆกลับมานะครับคือแน่นอนมันจะดีกว่าไม่ทำอะไรครับแต่ถ้ามันง่ายเกินไปนะครับคุณจะไม่พัฒนานะครับการออกกำลังกายวันนี้นะครับที่จะสอนมันไม่ง่ายเลยครับเอาละครับวันนี้จะมีสี่ท่านะครับง่ายๆนะครับเราจะทำท่าแรกหนึ่งนาทีนะครับต่อเนื่อง ท่าที่สอง หนึ่งนาทีท่าที่สาม หนึ่งนาทีท่าที่สี่ก็หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็พักหนึ่งนาทีทำแบบนี้ห้ารอบก็จะครบยี่สิบห้านาทีนะครับบอกได้เลยครับว่าถ้าคุณทำต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เหนื่อยแน่นอนนะครับเหนื่อยแบบสุดๆเลยนะครับเราก็จะทำประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับถ้าทำมากกว่านั้นได้ก็เยี่ยมเลยครับท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่า jumping squats แต่ผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับโดยปกติเราก็จะย่อลงไปแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับแบบนี้ นะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ค้างข้างล่างเป็นเวลาสองวินาทีก่อนครับ อย่างนี้ครับ หนึ่ง สองแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับการที่จะค้างข้างล่างเนี่ยมันจะทำให้มันยากขึ้นเนื่องจากที่ว่าเราไม่ได้ใช้สปริงของร่างกายนะครับคือโดยปกติเมื่อเราลงไป ที่ที่มีเส้นเอ็นแล้วก็มีมีกล้ามเนื้อนี่มันยืดนะครับมันก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วมันจะเหมือนกับว่ามันจะทำให้เราเด้งกลับขึ้นมาครับการที่จะค้างข้างล่างนะครับมันทำให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับหนึ่ง สอง กระโดดขึ้นมาหนึ่ง สองกระโดดขึ้นมานะครับทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ ท่าต่อมานะครับก็จะเป็นท่า Bulgarian split squats เราจะเล่นด้านซ้ายก่อนนะครับสามสิบวินาทีนะครับแล้วก็เป็นด้านขวา สามสิบวินาทีครับเมื่อเราเล่นท่านี้นะครับเราอยากจะให้สะโพกลงไปด้านนี้นะครับ ไม่คือถ้าเราลงไปปุ๊บมันก็จะทำให้เราไปข้างหน้ามากเกินไปเราอยากจะให้สะโพกลงไปแบบนี้ครับแล้วก็ลงไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่ นะครับทีนี้เนี่ยหลายหลายคนจะยืน ไกลเกินไปนะครับทำให้มันลงไม่ลึกนะครับหรือว่าบางคนก็จะยืนใกล้ๆถ้ายืนใกล้ๆ ปัญหาก็คือเราเอาก้นลงไปด้านนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็จะชนตัวเก้าอี้นะครับมันทำให้เราทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้ามากเกินไปครับเพราะฉะนั้น ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ย่อลงไป ขึ้นมา ลงไป ขึ้นมา ต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้าง ทีนี้นี่ครับ ถ้าอยากจะให้มันยากขึ้น เราก็จะไม่ขึ้นสุดนะครับ แค่ขึ้นมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงไปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ลงไปขึ้น ลง ขึ้น อันนี้เราเรียกว่าปั๊มนะครับ ปั๊มก็คือปั๊มแบบต่อเนื่อง ทำแบบนี้ต่อเนื่อง สามสิบ วิบอกได้เลยครับว่าไม่ง่าย ถ้าต่อมาก็จะเป็น long lunges push back เมื่อเราดูท่า lunges ก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับ เราก็จะมี long lunges กับ short lunges ถ้าเป็น short หรือว่าสั้น มันก็จะไปแบบนี้นะครับ มันก็จะลงที่ต้นขาด้านหน้าค่อนข้างหนักนะครับ ถ้ามันเป็น long lunges ต้นขาด้านหน้าก็ยังทำงานอยู่ครับ แต่มันจะทำให้ หลังขาหรือว่า hamstring กับก้นทำงานหนักขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำเป็น push back หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ แต่ทีนี้นะครับ ผมอยากจะเพิ่มความ explosive เข้าไปนะครับ เราจะเข้าไปข้างหน้า แล้วก็เราจะถีบกลับมาแบบหนักที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ จะยกตัวอย่างครับ แล้วถีบกลับมา แล้วก็ด้านซ้าย ถีบกลับมา มันก็จะเป็นการใช้แรงของขามากที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ ท่านี้นะครับเราก็จะสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือน Bulgarian split squats ที่เราจะทำด้านซ้ายต่อเนื่อง สามสิบ วิ ด้านขวาต่อเนื่อง สามสิบ วินะครับ ทีนี้เราจะไปซ้ายป้ม แล้วก็ขวาป้มต่อเนื่องเป็นเวลา หนึ่ง นาทีครับ ท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่า short jumping lunges อย่างที่เราเห็นนะครับ เราก็จะมี long lunges ใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะมี short lunges แบบนี้นะครับ ทีนี้เราลงไปปุ๊บ ค้างไว้เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็กระโดดขึ้นไป เราไม่ได้ไปกระโดดข้างหน้านะครับ เรากระโดดขึ้นไปครับ แบบนี้นี่เองครับ ท่านี้นะครับแน่นอนต่อเนื่อง หนึ่ง นาทีเหมือนกันนะครับ สลับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนกันครับ Workout นี้นะครับ เราก็จะทำท่าที่หนึ่งต่อเนื่องไม่พักต่อไปที่ท่าที่สองไปเลยนะครับ แยกซ้ายขวาซ้าย สามสิบ วิ ขวา สามสิบ วิ แล้วก็ท่าที่สามก็ต่อเนื่อง หนึ่ง นาทีสลับซ้ายขวา ต่อไปเลยนะครับ ท่าที่สี่ หนึ่งนาทีนะครับ สลับซ้ายขวา หลังจากที่เราครบไปนะครับ ก็จะครบ สี่ นาทีนะครับ เราจะพัก หนึ่ง นาที แล้วก็ลุยต่อนะครับทำเป็น สี่ถึงห้า เซตลองดูครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเนี่ยเซตที่หนึ่งเนี่ยจำนวนครั้งที่เราจะทำได้ต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ น่าจะมากกว่าเซตที่ สอง ซึ่งมากกว่าเซตที่ สาม ก็คือมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ตามอาการเหนื่อยเหนื่อยล้าของร่างกายนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราสู้ไปตลอดครับ โอเค ใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม ใครที่ชอบวิดีโอแบบ เจ็ด นาทีนะครับ หรือว่า สาม นาทีออกกำลังกายฟิตหุ่นภายใน สอง นาที สอง อาทิตย์นะครับ ผมไม่มีครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องกลับบ้านไปไปดูว่าเนี่ยโดนยุงกัดไปกี่ครั้งแล้ว มันเหมือนเป็นการทำบุญนะครับ ผมบริจาคเลือดไปค่อนข้างเยอะไปแล้วนะครับ ในในเช้านี้นะครับ โอเค <laughs> ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็เจอกันครั้งหน้าเวลาเดิมสองทุ่ม สวัสดีครับ